วันนี้เป็นเช้าวันที่สองของเรานะครับ อากาศค่อนข้างดีมาก ดูบรรยากาศทิวทัศน์สวยงาม วันนี้เป้าหมายหลักของเราก็คือการตีปลากายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถทำตาม challenge ที่เราตั้งไว้ได้ไหม ตอนนี้ไต่เอาเรือลงไปแล้ว โอเค เดี๋ยวมาเจอกันครับ
ลงมาได้ไง
อืม โดนแล้วครับตัวแรกปลาอะไรเอ่ย
ปลากระชูก
น่าจะกระสูบ
ไม่ใช่หรอ
ชะโดมั้ง แล้วเบ็ดแม่งยังเล็กอ่ะ
อ่อนหวานหวานหน่อย
ชะโด ดู เอ้า
อ้าว
เอ้า
ปิดงานปิดงานเหรอ
ไม่อ่ะ มันคงกัดมัดไม่เต็ม ชะโด
ตัวแรกก็เอาแล้ว
ตัวแรกก็เอาซะแล้วนะครับ ตัวแรกเมื่อกี้เห็นแล้วชะโดประมาณสักโลกว่าๆอย่างงั้นเราก็ต้องปล่อยอยู่ดี ยังอยู่ที่เดิมพี่พงษ์ ปลาช่อนที่ที่นี่เขาจะใช้เทคนิคพิเศษครับ คือใช้เหยื่อดำตื้นตีขึ้นฝั่ง แล้วลากลงมา ทำเป็นกบไปได้ แต่ไม่เสือกกัดจริงๆอุ้ยกัดกันอุ้ย ไม่กัดจริงอ่ะ
เชื่อแต่ยัง
ตีขึ้นฝั่งไปเลยอ่ะ แล้วก็ลากลงมา ไม่กัดแต่ คือวัตถุประสงค์เราวันนี้ challenge แรกเราคือ ปลาช่อนเอ้ยปลากาย challenge สองเราคือปลาช่อนนะครับ เมื่อวาน เพื่อนผมตกได้เกือบสามโลอ่ะ โอ้ย โอ้ย ลงไปโดนตัวพอดี อืม คือมันตีดีแล้วแต่แบบ ในส่วนลมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออเพราะว่า อ่า เม็ดลาส่วนลมมันไม่ค่อยดีนะ อืม เฮ้ยช่อนเว้ย อืม ช่อนใหญ่ ช่อนปะวะน่าจะช่อนนะกระโดดเห็นตัวตะกี้ เฮ้ย วิ่งอย่างนี้ไม่ใช่โดปะวะ เฮ้ยช่อน อ้าวไอโดเว้ยไอโด อ้าว น้ำมันตื้น โอ้ไอเราก็นึกปลาช่อนเห็นกระโดด เดี๋ยวตีกันเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวค่อยมา ค่อยมาเคลียร์ฮะ ยังอยู่นี่เลยเนี่ยมานี่แล้วเนี่ย โอ้โหไม่โคตรเยอะ เอ้ย ช็อตเด็ดๆโอ้โหผ่านไปได้ไงวะ เอาอุ้ยเอาอุ้ย หมายว่าเราว่ามันไม่ติด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว วิ่งแบบ ปั่นไม่ทันนะ โอ้นี่รอบเจ็ดออกจุดแปดแล้วนะ คือตะเกียพอมันกัดนะครับน้ำมันตื้นน้ำตื้นประมาณแค่เนี้ย พอมันกัดปุ๊บ ผมปั่นสายแบบสุดๆแล้วนะ
ไม่ทัน
ไม่ทันมันอ่ะมันวิ่งวืดย้อนมานี่ ดี ถ้าเกิดแบบ พอเราจังหวะที่เราวัดแล้วแบบย้ำย้ำย้ำนะอันตราย วิ่งทีเดียวอ่ะ ไม่ติดก็คือไม่ติดเพราะว่า มันจะได้ ไม่กระเด็นมาโดนหน้าเรา ถ้านานะสังเกตเห็นนะครับ ผมตีอ่ะขึ้นฝั่งเลย แล้วลากลงมา เนี่ยเหยื่อที่ใช้ปลั๊กดำตื้นนะครับ เห็นไหม อย่างนี้แหละ ตีขึ้นฝั่ง ปุ๊บ แล้วก็ลากลงมา วิธีนี้ได้ผล ตอนที่น้ำแห้งๆนะอย่าไปตีตอนน้ำเยอะๆป่าเยอะๆไปจะด่าแม่เอานะครับ อืม อืม ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ยโอชะโดอีกแล้ว แต่ไซส์สวยอยู่นะตัวนี้ ไหนปลาช่อนนะ เออตอนนี้ค่อยเอากลับหน่อย ผลงานจากเหยื่อดำตื้นนะครับตีแล้วเลาะชายฝั่งไปเรื่อยๆตัวนี้ประมาณ เกือบสองโลได้อ้วนมากปลาปลาฤดูนี้มันอ้วนเพราะว่ามันกินลูกกุ้งครับเราจะปล่อยตัวเล็กไปนะครับ
เดี๋ยวนะ
เอา อ่ะ
มีเปรียวนะ
อืม ไม่ตายหรอกเพิ่งเอาขึ้น
ไป
ไป
มา
ไหนปลาช่อนจะไต
เดี๋ยวดูนี่ข้างหน้าเยอะแยะ
เฮ้ยโดนไตหลอก อืมกัดอีกแล้ว อืม ไม่น่าใช่ จนตอนนี้อ้าปากหวอแล้ว เท่าเดิม ถ้าดูตัวไหนใหญ่ก็เอาตัวนั้น โอ้ตัวเล็ก เอาสวิงลงอีกแล้วเนี่ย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  เอออย่า เกินจริง ยกเออหลุดละปล่อยไปเลย ตัวนี้ไซส์โลนึง เราปล่อยนะครับเราจะไม่เล็กไปหน่อย อ่ะปล่อย ยังไม่ออกเดี๋ยวเอาไปด้วยนะ อืม อะไรวะ กระสูบ เอ๊ะชะโด นี่มันวิ่งแบบ ชะโดน้อยหรือเปล่า ไซส์โลนะ คือชะทำไมชะโดที่มันวิ่งฟุดฟุดฟุด หมุนแทบไม่ทัน งั้นไม่บองจับปลาโชว์หน่อยสิ โอเค อือหือ แม่งเอ้ย เหยื่อมันกระโดดซะก่อนนะ เอ้าเอ้า ช็อตที่ไหนนะ ชะโดนี่ ฮะโอ้โหวิ่งอย่างงี้ ชะโดร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ชะโดเหรอเจ๊ เยียบ หมายเดียวกับเมื่อวานแต่ตัวเล็กกว่าตัวนี้เกือบเกือบโลอ่ะ ดันโลดันโล อ่ะ ให้ไต่สภาพแบบปากฉีกเหมือนเมื่อวานเลยไอตัวเมื่อวานที่เราเก็บ ไม่ก็เก็บไปก็ได้ปากมัน เวอร์ขนาดนั้น เทคนิคในการตีชะโดของผมนะครับ ตีสุ่มเนี่ยผมก็จะดูเหมือนกับทั่วๆไปเลยมันก็อยู่ตามหุบอยู่ตามแหลม แล้วก็ตีใส่ได้เลย แต่ไม้แรกๆขอให้ตีไปแม่นๆนะ ถ้าตีแม่นโอกาสกัดสูงมาก ยืนนะ อ๋อ อืม เอาอีกแล้ว เอ้ยเหมือน ปักชะโดครับ ได้กันนะครับเห็นไหม อยู่ตามแหลมที่ผมบอกเลย ตัวนี้ปล่อยมันเถอะตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยปลาที่ เราไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันบางตัวมันตัวเล็ก ตัวไหนมันไม่รอดก็ ไป ปล่อย
อันนี้ไม่รอดแล้ว อันนี้ไม่รอดแล้ว
นี่ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก นอนสบายดี เดี๋ยวนอนสักพักแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตกปลาช่วงบ่ายกันต่อ นอนต่อละ
A few moments later.
โอ้โห เบี้ยว คือ ก็คือถ้าปลาไปทางนั้นก็ได้ถ้าเกิดปลาไปข้างหลังก็ ก็ไม่ได้ เอ้ยเนี่ยทางอย่างนั้นแหละมันต้องตีอย่างนี้เลย เออเพราะว่าปลามัน คุยกับตาลักให้ข้อสรุปเหมือนกันคือปลามันถีบตัว ออกจากจุดที่มันลงอ่ะ แต่เราไม่รู้ว่ามันถีบตัวไปไกลแค่ไหน นู่น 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 คือปกติวันอื่นที่เรามามันยังมีกัด มันยังโดนกัดมากกว่านี้นะ แต่มันก็ไม่ได้เจ็บทุกตัวนี่ อัตลักษณ์มันมาพร้อมด้วยปลาช่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตลอดนะตอนหลังๆไม่ค่อยสู้คน สู้คนไม่โตมาขนาดนี้หรอก นี่ไง นี่ไง ใช่ กระโดบอกว่า นี่ไง นี่ไง เป็นตัว เอาเลย ฮะ รอดแล้วเว้ย yes <laughs> โอ้อ้วนตับเลย โอ้ดูน้ำเต็มหน้าเลย
ไม่โดนคิงแล้วเว้ย
ไซส์กี่โลครับไต ตัวนี้นะห้าหกโลมั้งเนี่ย มาแล้วกันนะครับปลากายตัวแรก ใช้ประมาณ ดูเทียบกับตัวผมนะ บางตัวผมมิดเลยเนี่ย ประมาณหกโลมันหนักเว้ย challenge สำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับเรายังเหลือ challenge ปลาช่อน ดูว่าคืนนี้เราจะได้ไหมแต่ตอนนี้แค่นี้ก่อนฝนตก เอาเอาเก็บแล้วฝนตกฝนตกฝนตก ชีวิตคนตกปลานะครับ นั่งห้องแอร์ดีๆไม่ชอบนะชอบมาตากฝนเย็นๆดูตกหนักแล้ว เมื่อกี้เราก็ได้ปลากายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับโดยเทคนิคของผมอ่ะผมเห็นมันขึ้นจิบ ไกลๆแล้วมันตีน้ำ หางไปซ้ายแล้วมันปล่อยเม็ดไปทางซ้าย ผมก็เลยจะตีเลยเม็ดไปประมาณสัก สองสาม เมตรนะแล้วปล่อยจมแล้วลากมาช้าๆปลากายตัวนี้กินค่อนข้างไกลครับตามมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรได้อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็เป็น Evergreen Kaleido Egoist เจ็ดฟุต สิบยี่สิบ Heavy ครับ คันเนี้ย Power Lift เหลือๆนะส่วนอีกคันหนึ่งที่ผมใช้วันนี้แต่การที่ตีพวกปลาชะโดเมื่อเช้าตีปลาช่อนเมื่อเช้าครับ ผมจะใช้เป็น Starion อาร์ เอส สิบยี่สิบ medium heavy ยาวหกฟุตเก้านะครับ แล้วก็รอกจะเป็นอาบูตัวใหม่ครับอาบูซีนอน อ่าซีนอน เอ็ม จี เอ็กซ์ รอบ หกจุดแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert รูปทั้งคันทั้งรอกให้ดูนะครับ คันนี้ถ้าเกิดถามว่าคัน อยากได้คันไปตกปลางานเขื่อนคันหนึ่งเนี่ย ที่ตกได้ทุกงานเนี่ยผมก็จะแนะนำตัวนี้แหละ จะเป็น Starion จี ที ก็ได้ Starion อาร์ เอส ก็ได้นะครับ ใช้งานได้ดีทั้งคู่สามารถตกได้หมดทั้งช่อนชะโดกระสูบปลากายได้หมดนะครับ แต่ผมจะเน้นตกปลาช่อนกับชะโดจิบมากกว่า ส่วนรอกอาบูซินอนเนี่ย เดี๋ยวผมว่างๆผมจะทำสรุปรีวิวจากที่ผมใช้มาประมาณ สองสาม แมตช์นะครับ จะรีวิวให้เพื่อนๆรู้ว่า คุณภาพมันเป็นยังไงนะครับ จริงๆมันเป็นรอกที่ดีแต่ไม่เหมาะกับทุกงานดีกว่า ผมบอกไว้อย่างนี้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปตกปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังว่าผมจะได้สักกี่ตัว ครับ เราจะมาสรุปผลประกอบการของทริปนี้นะครับ ทริปนี้เนี่ย เราเริ่มตั้งแต่วันอังคารนะครับ ตอนเย็นผมไปตกปลา peacock bass ที่ ที่อ่างพุตะเคียนก็ไม่ได้ตัวนะครับทำปลาช่อนหลุดไปสองตัว แล้วก็เมื่อวานนี้มา ได้ชะโดจิบไปประมาณสี่ตัวกระสูบตัวหนึ่ง แล้วก็ วันนี้ชะโดเกือบสิบตัวเหมือนกันนะ แต่ตัวไม่ใหญ่ แล้วก็ได้ปลากายใช้ประมาณ ห้าหกโลตัวหนึ่งนะครับ เสียดายนิดๆเหมือนกันที่ไม่ได้ปลาช่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราก็ได้ปลาหลากหลาย ปัญหาของเราก็คือลมและฝน สองวันโดนเต็มๆสองวันเลย ลมและฝน ทริปนี้ผมก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเรามาพบกันที่เขื่อนปานอีกครั้งนะครับ เขื่อนปานยังมีสิ่งที่น่าค้นหาอีกเยอะนะครับ ผมบอกเลยปลาเยอะ โอเคครับ งั้นทริปนี้ผมผมขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อือโอ้ยใหญ่ ไม่ใหญ่หรอก ก็มีไซส์อ่ะ เฮ้ย มีไซส์อยู่แล้วเนี่ย ตัว เฮ้ย โธ่ เอ้ยตัว นี่ก็ใหญ่อยู่สองโล เฮ้ย ก็ยังตามมาหลอกหลอนนะ ปลาชะโดเมืองไทย